หาของขวัญให้ท่านพจน์อ่ะ
นี่แหละ
สวยไหม
อันนี้อันนี้เป็นอะไรสดนะสด
อ่า อ่า
แห้ง
หรือชุดนั่นโคมไฟนะ อันนั้นชุดเท่าไหร่
ไหนครับ
โคมไฟฮะ
ผมผมไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
พันห้าครับ
พันห้า
ครับ
สวยมาก
ถูกครับไม่แพง
เก็บไว้เลย
ฮะ
เอาไปตั้งแต่ตอนนี้เลยแหละ
ก็มีกล่องใส่หรือทำยังไงคะจะได้
กล่องไม่มีครับผมจะมีถุงถุงก๊อบแก๊ปให้ถุงหนึ่ง
คง ถุงก๊อบแก๊บให้แล้วเวลามันหิ้วไอ้ตรงข้างๆมันจะไม่หลุดเหรอฮะ ต้องขอถาม
ไม่หลุด
อ๋อ คือคือหิ้วถุงไม่ได้
จับนี่ได้
อ๋อจับนี่ได้
ครับไม่หลุดครับ
ท่านเอาไง
ถูกครับไม่แพง
ท่านเอาไงใช่
เอาไปเลยนะเอาไปเตรียมไว้เลยเอาไปเก็บ
กลัวกลัวไอ้ไอ้ไอ้
ใช่ใช่หนูใส่รถไปได้เลยไง
ไว้เลยนะ
ไอ้ไอ้ริ้วมัน
สวยนะ
ฮ่าฮ่า
ไม่ไม่มีปัญหาครับถ้าหักแล้วซ่อมให้ครับ
อ๋อถ้างั้นหนูขอเบอร์โทรศัพท์
ได้เลยครับติดต่อกับอุทยานได้เลยครับ
ค่ะอ๋อติดต่อ
ไม่มีปัญหาครับ
เราอยู่ที่นี่เลย
และอันนี้เท่าไหร่คะ
พวงละเจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยบาท
นี่เป็นอะไร
ดูฝีมือ
ของ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
สวยมากๆฝีมือ เอานู้นน่ะเอานู้นน่ะเชียร์เอานู้นน่ะพอแล้วจะ
มัน
อันนี้ครับ
ได้หมด
อันนี้สวย
ฮะสวย
มีอันเดียวด้วยใช่ไหมมี number ด้วย
เล็กร้อยไม่มี
อาจจะมีอีก
ฮะ
ยืมกันสามร้อยแล้วกัน
เอาไปเลย
เอาไปเลยไหม
เอาไปสต็อกไป
ท่านเอาตังค์มาป่ะ
นี่
มีนะโอเคเดี๋ยวหนูจะได้ใส่รถไปเลยไงจะได้ไม่ต้องหิ้วให้มัน นั่น
มันมัน ลุ่งลิ่ง
อาจารย์ว่าสวย